ก็หลังจากที่เรานะครับจับน้องลงหม้อนะ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Plasma Islet นะครับ ที่เราได้มาตัวแรกเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดเกาะคือน้องวิวนะครับ เราก็ได้ตัวของนะครับน้องยูริกนะครับ แล้วก็น้องแกซุกมานะครับ ผมใส่น้องยูริกไปนะครับ แล้วก็ได้ไข่มาสองฟองนะ เราฟักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่น้องแกซุกไปตอนนี้เหลือเวลา อีกประมาณสองไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไข่นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ วันนี้มาเล่นเกม My Singing Monsters กันต่อครับ เกาะนี้เงียบเชียบมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Plasma Islet นะครับ หลังจากนะครับที่เออ เราได้ทำการแยกนะนะครับ น้องวิวของเรานะครับ น้องสี่ Element นะครับ แล้วก็ได้ตัวของน้องยูริกับน้องแกซุกมาครับ อันนี้ยูริก นะครับ ยูริกและ แกซุกนะครับ ผมก็ทำการเอาน้องนะครับ ที่ได้เราได้มาสองตัวนะ เราได้สองตัวแต่น้องนะครับ น้องน้องวิวเนี่ยหายไปนะครับ มีแค่ตัวของในคอลเลกชันของ Book of Monster นะครับ ขึ้นเป็นรูปภาพให้เราเฉยๆนะครับ แต่ในบนเกาะเนี่ยไม่มีนะครับ แล้วเราได้น้องมาสองนะครับ แล้วก็ตัวของแท่นเนี่ย เราจะสามารถใส่ได้ทีละหนึ่งนะครับ พอใส่ได้ทีละหนึ่งเขาไม่มีเสียงเลย ทำไมไม่มีเสียงอะไรเลย เงียบนะ เกาะดี <laughs> เป็นเกาะที่เงียบเหงานะครับ เนี่ย ผมก็เลยทำการส่งน้องยูรินะครับ เข้าไปนะครับ เข้าไปใน ต้องเรียกว่าที่อะไรดี ที่แยก ที่แยกน้องมอนสเตอร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแยกก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ไข่ของอะไรนะครับอัพไป เขาจะแยกหนึ่งเป็นสองแบบนี้แหละนะครับ เขาเรียกเป็นจานนะ จานแยกเหรอนะครับ ก็จะมีตัวของน้องนะครับ น้องมีฟนะ เป็นแบบคล้ายๆเป็นฟองอากาศนะครับ สีม่วงๆนะ เป็นพวงๆเหมือนในนี้เลยอะไข่กบ นะครับ <laughs> แยกเป็นไข่กบ เฮ้ย อันนี้ อันนี้นี่สิ กระสือ นะครับ ไม่มีเสียงด้วย อ่ะ อันนี้ก็จะใช้เวลานะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ในการฟักนะครับ อันนี้มาจากเกาะอิตาเลียวนะนะครับ ถ้าอันนี้จะเป็นของตัวของอิตาเลียวเวิร์กช็อปนะครับ เนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็สามารถนะครับ อันนี้เอามาใส่ได้ไหมอ่ะ ผมดู จะใช้ตัวของนะครับคริสตัลม่วงนะครับ หกพัน นะครับในการเอามาแยกนะครับแล้วเราก็จะได้น้องมอนสเตอร์สองตัว เราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะ ไม่มีวิธีอื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ รอ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับในการฟักนะครับแล้วก็หนึ่งวันหกชั่วโมงนะครับ ในการแยกน้องมอนสเตอร์นะครับเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า น้องที่จะได้มาแล้วก็น้องที่จะนะครับแยกตัวออกมาจะมีอะไรอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ หลังจากที่เรานะครับส่งน้องยูริกลงหม้อไปที่เกาะ Plasma Islet นะครับแล้วก็แยกนะ ได้น้องมาอีกสองนะครับน้องมอนสเตอร์นะครับที่ทำการฟักไข่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปรับกันนะครับก็ใช้เวลาในการฟักไข่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะไฟโอเอซิสนะครับ แล้วก็ตัวของนะครับอุ้ยไก่งวง ไก่งวงมาแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบห้าเพชรนะครับราคาขายแล้วก็ยังเป็นเทศกาล ของนะครับลุงหนวดของเราอยู่นะครับสปุริตนะครับสองร้อยยี่สิบห้าเพชรเช่นกันนะครับเหลือเวลาอีกประมาณสองวัน กว่าๆสองวันนิดๆนะครับ ที่จะทำการผสมนะครับลุงหนวดใส่หมวกของเรานี่นะครับ วันนี้ก็ได้มารับน้องที่เกาะ Plasma Islet สักทีนะครับหลังจากที่เรานะครับ ทำการนะครับ ส่งน้องยูริกแล้วก็ได้ไข่มาแล้วก็เอาไข่ไปฟักมานะครับเดี๋ยววันนี้ไปผสมต่อ หลังจากที่เรานะครับเอาน้องยูริกเข้าหม้อ ลงหม้อไปแล้วนะครับก็ ผมก็เอาตัวของน้องแกสุกนะครับลงหม้อไปต่อนะครับ แต่น่าจะใช้เวลาเยอะกว่านะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ทำการแยกใช้เวลา แยกเยอะกว่านะครับ วันนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นนะครับตัวของไข่ที่ จะได้เพิ่มนะครับ แต่วันนี้ไปรับก่อนแล้วไข่ได้เพิ่มอะไรมาค่อยมาลุ้นกันอีกสำหรับ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ ไปดูน้องแล้วก็ ว่าเราจะนะครับได้ตัวแบบไหนนะครับอืม อ่ะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ ปั่นสักนิดหนึ่งนะเอ้ยของดี ช่วงนี้เขาไม่ค่อยเกลือให้เราเท่าไหร่นะ ค่อนข้างสบายใจนะครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่เลเวลสี่สิบเก้านะครับ แล้วก็ การเงินอะไรก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เกาะ นะครับมิลเลอร์นะ Plasma Islet นะครับ เดี๋ยวไปไล่เก็บ ตัวของเพชรก่อนแล้วกันนะครับ จะได้มารับตัวของน้องมอนสเตอร์ที่ผสมไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้น้องซีเบตมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปแยกนะครับ เพราะ เกาะมิลเลอร์กับเกาะหลักนี้ก็ น้องมอนสเตอร์ มีลักษณะเหมือนกันนะว่าเต็ม ที่เต็ม สำหรับน้องๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอ้ย ว่ามันเต็มเยอะเลยขนาดนี้ ตัวไหนตัวนี้แล้วกันนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี นะครับ เดี๋ยวต้อง ป้อนขนมเป็นเลเวลสี่ก่อนครับ ก่อนที่เราจะเอาไปผสมนะครับ เหมือนเดิม teleport ไปไหนเอ่ย teleport ไปคอลอสเซียมได้อย่างเดียวนะครับ เสียงพี่ยักษ์เขียวเรา ว้าย <laughs> เสียงเขาแบบเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ว้าว น้องจูจิจูเรานะครับ นี่ก็ผสมไม่ติดอะไรเลย โอ้โห ไม่ใช่ว่าผสมง่ายนะเนี่ย ดูดู อืมอืมอืม ตรงนี้ก็ผสมไปเรื่อยเปื่อยก่อนนะครับ ตัวนี้เขามีอัปเดตเป็นถ้าเราอยู่เกาะไหนก็มีปักหมุดให้เราด้วยนะ โอ้ยเกาะนี้ ตอนแรกคิดว่าอยากย้ายขึ้นนะนะครับ สีชมพู สวยงามนะครับ ได้น้อง เพนกวินนะครับ น้องแพงโก อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดเกาะเพิ่มนะครับ ตอนนี้เพชรเหลืออยู่แค่เจ็ดสิบสองนะ เพราะเราใช้นะครับซื้อน้องมอนสเตอร์ไป หลายหน่วยมากมายนะครับ อืมอืม ตอนนี้มันมีอยู่ประมาณนี้เนี่ยเสียอืม <laughs> แซบเลย นี่ก็ แซบทิ้งแซบขว้างนะครับ ได้น้องนก เพราะเขายังมีเออเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ เพราะนี้มีมีหินมีหินมีนก ก็สามตัวแล้ว โอ้ ก็ถือว่า นี่ไง เพราะเรายังขาดนะครับ น้องโทแจมเมอร์อยู่นะครับ น้องปลาหมึกเรา ก็ทำให้การผสมนี้เลยผสมไปไหนไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องซื้อน้องโทแจมเมอร์ลืมซื้อ นะครับสำหรับเกาะมิลเลอร์ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดครับสำหรับเกาะ water เกาะ earth นะครับ สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับแล้วก็ mirror เป็นเกาะ mirror ทั้งหลายนะอันนี้ก็ต้องใช้เพชรในการเปิดเกาะนะครับตอนนี้ผมเพชรไม่พอนะครับ ไป ปัดไปเสร็จ ก็หลังจากที่เรานะครับจับน้องลงหม้อนะ นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Plasma Islet นะครับที่เราได้มาตัวแรกเลยนะครับตั้งแต่เปิดเกาะคือน้องวิวนะครับ เราก็ได้ตัวของนะครับน้องยูริกนะครับแล้วก็น้องแกซุกมานะครับผมใส่น้องยูริกไปนะครับ แล้วก็ได้ไข่มาสองฟองนะเราฟักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่น้องแกซุกไปตอนนี้เหลือเวลา อีกประมาณสองไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไข่นะครับ ที่เราส่งน้องลงหม้อไปนะครับ น้องยูริก อึ๊บ ก็นี้แหละเป็น ใสๆนะเขียวๆข้างในมี อะไรยึกยือยึกยือ นะครับน้องจากเกาะอิตาเลียว ในบุญล้อมนะครับ น้องปลาหมึกชุดดำน้ำนะ เขาก็จะขึ้นให้เราเป็นแบบนี้ครับแต่เกาะ Plasma Islet นี้ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับเงียบกริบ อันนี้ อันนี้ไม่มั่นใจว่าวู้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี ครับ เอ้ยมีเสียงแล้ว เพราะถ้าเราได้ตัวเออน้องมาใหม่ตอนนี้เราจะได้สองใช่ไหมแล้วก็พอน้องแกสุกนะครับ ผสมในหม้อเสร็จเนี่ยก็จะแยกออกมาเป็นสองไข่นะครับแล้วเราก็จะได้น้อง monster เพิ่ม อันนี้น้องกระสือนะครับ รูป น้องวิบของเรานี่เองนะครับ เป็น น้องจากเกาะอิตาเลียวนะครับ สอง element เป็น monster ที่ห้านะครับของเกาะ Plasma Islet เกาะใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี นะครับ อันนี้ยังเหลืออีกสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาดูกันนะครับว่าเรา นะครับจากน้องที่เราได้นะตอนนี้ได้มาห้าแล้วสำหรับเกาะ Plasma Islet นะครับ โอ้เสียงเพราะเหมือนกันนะ ค่อยมาตามลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้น้องอะไรนะครับสำหรับเกาะนี้แล้วก็พอได้มาแล้วเนี่ย หนึ่งในสองน้องนี้นะ ก็จะเป็นการจับลงหม้อต่อนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ วันนี้มารับน้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ
Away, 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 away.
Yabba-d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 abba. Shabba-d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 abba. Shabba-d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 abba. Shabba-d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 abba.
Away, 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 away.